たまにはやりますか。おーい、こっちこっち。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วนะครับ โอเควันนี้เกมมีอัปเดต ตัวละครใหม่นะครับน้องนั่นก็คือน้องรินนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายโลลิคอนก็ ก็น่าจะหมายตาน้องเป็นพิเศษนะน้องเป็นตัวละครสองดาวเนาะเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องรีบเปิดก็ได้ แต่ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ อ่าจะเป็นกาชา pick up ของ ตัวละครน้องรินแล้วก็ตัวละครใน หน่วยลาดตระเวนคาออนนะครับ อย่างมาโฮะแล้วมาโคโตะนะครับ แล้วก็ นั่นแหละอีกคนหนึ่งก็ คาโอริไม่ใช่ไม่ใช่คาโอริเอ่อ เออจำชื่อไม่ได้นั่นแหละ เนี่ยตัวละครก็สามารถเลือกได้มีน้องรินนะมาโคโตะเออคาโอริอะไร มาฮิรุนะครับชิโอริริมะนะครับโอเค เดี๋ยว แล้วแรกเอ่อตัวของ มาโคไม่ได้อะ โอเค แลกไม่ได้ก็ช่างมันนะ สำหรับใครที่เอ่อเล็งเป้าหมายอย่างมามาโฮหรือมาโคโตะไว้ก็ตู้นี้น่าเปิดนะ อ่ะ สำหรับใครที่เล็งสองตัวนี้ไว้ตู้นี้ก็น่าเปิดนะครับโอเค ส่วนความสามารถของน้องรินนะครับเราจะมาดูกันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวนะ ดูตรงข้อมูลตัวละครเนาะ Union Burst ของน้องรินนะครับก็คือเอ่อฮิลเพื่อนทั้งทีมนะครับเล็กน้อยและเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังป้องกันกายภาพปานกลางเนาะ อ่ะ ก็นะเลเวลแปดสิบก็คือฮิลหกร้อยสี่สิบสามเนาะ ไม่แรงนะไม่แรงไม่ไม่ไม่แรงถ้าเทียบกับพวกยุยอะไรพวกนี้ที่ฮิวหลักพันอะไรพวกนี้ก็เป็นตัวที่ฮิวไม่แรงเนาะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สี่ร้อยแปดสิบหกนะเลเวลแปดสิบเนาะแล้วก็ เอ่อพลังป้องกันเวท เดี๋ยว เขาจะเขียนผิดหรือเปล่าตรงนี้ต้องเป็นพลังป้องกันเวทสิ ใช่ปะเออ skill นะครับ skill แรกจะมี skill เอ่อเพิ่มพลังป้องกันเวทให้เพื่อนในขอบเขตเนาะ อย่างมากนะครับเก้าสิบแปดหน่วยนี้ก็คือเยอะนะ ก็คือเกือบร้อยหน่วย ก็พอๆกับ passive อะ skill นะครับ จะมี skill เอ่อสร้าง damage ให้ศัตรู หนึ่งตัวนะครับ แล้วทำให้ติด stun เนาะ damage ก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่า แล้วก็ skill passive ก็เพิ่มพลังป้องกันเวทให้ตัวเองเนาะ โอเค สำหรับน้องรินนะครับ น้องรินเป็นตัว support ที่ เอ่อ หลักๆแล้วน่าจะลง พี วี พี มากกว่านะครับ อ่า ก็ จริงๆผมก็อวยน้องนะ แต่ผมไม่มีเพชรแล้วนะครับ อ่า ดูเพชร <laughs> ผมไม่มีเพชรแล้วที่จะเปิดน้องเนาะ แล้วก็ ในวันนี้นะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้มีเอ่อ ตัวของ นี่ นะครับ อุปกรณ์แต่งบ้านใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแต่งบ้านก็มาซื้อกันได้นะครับ อ่า ก็นั่นแหละ สำหรับใครที่เป็นสายแต่งบ้านนะครับ เซตนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ ตุ๊กตาเนี่ย จัดเลย ซื้อเก็บไว้ ซื้อเก็บไว้ก่อนนะ ที่เหลือค่อยว่ากัน นี่โคมไฟ มาโฮนะครับ เอ่อเราเราไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง ที่สำคัญเลยก็คือนี่กำแพงนะครับ ราชอาณาจักรมาโฮนะครับมาเราซื้อเก็บไว้ก่อน ผมเป็นคนอวยมาโฮเนาะเพราะงั้นผมก็จะซื้อเก็บไว้นะครับ ส่วนบันไดบันไดนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะงั้นผมจะไม่ซื้อนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อน อ่าเป็นอ่า ร้านค้า pick up เนาะโอเค ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นอีเวนท์ที่หลายคนน่าจะดีใจกันมากนะครับก็คือ
何か困ったことがあったら相談してね。
เอ
いつでも力になるから。
่อ Normal drop คูณสองนะครับ
お姉さんとの約束よ。
เออ normal drop คูณสอง จนถึงวันที่เอ่อสิบสามเนาะเวลา เที่ยงนะครับ อ่า ก็ด่าน normal ก็คือ จะ drop คูณสองเนาะ โดยที่ อี เอ็กซ์ พี ผู้เล่น อี เอ็กซ์ พี ตัวละครค่าความสนิทแล้วก็ตั๋วข้ามนะครับ เออแล้วก็รางวัลเคลียร์ครั้งแรกของสามดาวจะไม่นับรวมในแคมเปญเนาะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ก็ drop คูณสองก็อุปกรณ์ก็ drop สองเท่าเนาะสำหรับใครที่แบบ เอ่อเป็นสายฟาร์มอะไรเงี้ยก็สามารถฟาร์มตอนนี้ได้เลยนะครับ
一定の条件を達成すると報酬。
เรียกได้ว่าแบบฟาร์มกันสบายอกสบายใจนะครับ
君、今暇だったりしない？
อ่าสำหรับใครที่แบบเออกำลังปั้นตัวอยู่เงี้ยก็แบบ
だったら。
ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีนะ เพราะว่าวันที่เจ็ดที่ Clan Battle จะมา เพราะงั้น หลายคนอาจจะต้องเตรียมปั้นตัวรอไว้ก่อนเนาะ เสียงผมแบบ
仕事持って帰ってきたけど。
ง่วงนิดหน่อยเนาะ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่า การ drop คูณสองมันเป็นยังไงนะครับ อ่า อย่างอันนี้ผมขาดใช่ไหม ผมก็ลองดูนะ ปึ๊บ นี่เวลา drop item มันจะ drop มาสองอันเนาะ อ่า เนี่ย ตัวก็ drop สองอันนะ หรือเปล่า เออ เหมือนตัวจะ drop สองอันด้วยนะครับ
主様、
อ่าสำหรับ
旅の準備を整えて、
อีเวนท์ที่ค่อนข้างดีก็น่าจะเป็นการ drop คูณสองนี่แหละ
より充実した冒険をいたしましょう。
อย่างที่บอกนะครับ mana นะ เอ้ย stamina นะครับ
君、今暇だったりしない？
กดได้กดไปนะ drop คูณสองนานๆจะไม่เชิงว่านานๆจะมาทีหรอกแต่คือแบบ
だったら私と一緒にどっか飲みに行きましょう。
มันก็ไม่ได้มาบ่อยขนาดที่แบบว่าเอออยู่ตลอดอะไรเงี้ย
もちろん君はジュース。
เราก็แบบฉวยโอกาสนี้นะในการปั้นตัวซะ ตัวไหนที่ยังไม่ rank เจ็ดก็ปั้นให้ rank เจ็ดซะอะไรอย่างงี้ เออ โอเค ก็สำหรับกาชาน้องลินผมก็อาจจะไม่ได้เปิดเนาะเพราะอย่างที่บอกผมผมก็ไม่มีเพชรมากพอเนาะ
君、ご飯をちゃんと食べてる？
แล้วก็นั่นแหละ clan battle นะครับ วันที่เจ็ดนี้
よかったらお姉さんが作ってあげようか。
ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ clan ไหนที่แบบว่าอ่า อยากอยู่ top top นะครับ ก็ เตรียมตัวกันไว้นะ เพราะว่า ยิ่งเราอยู่อันดับสูงนะครับ เราก็จะยิ่งได้เพชรเยอะนะครับ อ่าโอเคก็ขออวยพรให้ทุกคน อ่าอยู่อันดับสูงๆใน clan battle กันนะครับสำหรับผมผมก็เตรียมทีมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย